บทที่สิบห้า วรรณทิพย์ธูปหอม พยายามทำสีหน้าและแววตาให้เบิกบานแจ่มใส เมื่อเธอได้ส่งรอยยิ้มอันแสนหวานให้อิฐ ผู้ซึ่งเธอเข้าใจว่าเป็นพงษ์พิษณุเทวัน ทั้งที่ขณะนี้จิตใจของเธอเต็มไปด้วยความขุ่นมัว เร่าร้อน ริษยา เมื่อแลเห็นดุจดาวเดินเคียงข้างอิฐ ตรงมาขึ้นบันไดตึกด้วยกริยาอันร่าเริง อรุณสวัสดิ์ค่ะ คุณนุขา หญิงสาวส่งเสียงทักทายตามแบบฉบับที่ได้ฝึกซ้อมไว้เมื่อครู่นี้ โดยแสดงกิริยาประหนึ่งว่าชายหนุ่มเดินมาแต่เพียงผู้เดียว แหม ขวางตานางเด็กนี่นัก จะเจียมตัวสักนิดก็ไม่มี น้อย ทำหน้าระรื่น เดินเคียงข้างคุณหนู เธอแอบคิดพลางลอบมองดุจดาวอย่างจริงชัง เมื่อแลเห็นอิฐให้ความสนิทสนมและเอ็นดูเด็กสาวอย่างเปิดเผย อรุณสวัสดิ์ครับ ชายหนุ่มกล่าวตอบพลางยิ้มให้ วรรณทิพย์ด้วยรอยยิ้มที่เธอหลงไหล และลืมนายประวิตรไพศาลเวช พร้อมกันนั้นอิฐก็ต้องชะงักเท้าหยุดยืนอยู่กับที่ เมื่อแลเห็นวรรณทิพย์ล่อนถลาเข้ามาหาเขา ราวกับจะโผล่เข้ามากอดเขาไว้ฉะนั้น คุณโน ไปไหนมาคะ เธอถามเขาเสียงอ่อนหวานและเข้ามายืนอยู่ใกล้ๆ ถึงแม้ว่าดุจดาวจะยังเยาว์ต่อโลกและไม่รู้จักมารยาหญิง เธอก็ยังรู้สึกละอายใจแทนวรรณทิพย์ที่แสดงกิริยาเช่นนั้นกับคุณนุ อิฐเองก็รู้สึกเก้อกระดาก เมื่อรู้ว่าก่อนที่ดุจดาวจะเดินแยกไปเงียบๆนั้น เธอได้ลอบมองดูเขากับนางสาวทูบหอม ด้วยดวงตากลมโตคู่บริสุทธิ์ ซึ่งบอกถึงความฉงน ขบขัน และอะไรอีกหลายๆอย่างปะปนกัน เขาจึงไถลหันไปถามว่า ดาว ดาวไปหาคุณพริมหรือ ดาวไปหาป้าแชล่มก่อนค่ะ เด็กสาวหยุดหันมาตอบแล้วก็เดินผ่าไป วรรณทิพย์ดวงตาลุกวาวด้วยความขัดเคือง เมื่อแลเห็นอิฐมองตามร่างน้อยของดุจดาวไปจนลับตา ดูเขาช่างสนใจ เอาใจเด็กสาวผู้นั้นจนลืมตอบคำถามของเธอ หญิงสาวอยากกรีดเสียงร้องออกมาด้วยความเจ็บแค้นแสนงอน แต่เธอก็ไม่อาจทำเช่นนั้นได้ นอกจากจะตัดพ้อเขาอย่างน้อยใจว่า หัวใจของคุณนุอยู่ที่ไหนคะ ถึงไม่ได้ยินคำถามของวัน อิดยิ้มเก้อเก้อเขาอยากจะบอกวรรณทิพย์ว่า เพราะกิริยาของเธอที่แสดงต่อเขานั่นแหละ เป็นเหตุให้เขาไม่ได้โต้ตอบคำถามของเธอ ด้วยมัวไปกลบเกลื่อนความเก้อกระดากกับดุจดาวเสีย แต่เขาไม่กล้าบอก เพราะเกรงว่าจะทำให้วรรณทิพย์เข้าใจความรู้สึกของเขาที่มีต่อเธอผิดความเป็นจริงไปมากมาย ทำไมหนอคุณวันจึงชอบถามผมว่าหัวใจของผมอยู่ที่ไหน นายอารันแกล้งย้อนถามแทนคำตอบ นางสาวทุ่มหอมตวัดตาค้อนอย่างมีจริตเมื่อพูดว่า วันชอบถาม ก็เพราะจิตใจของคุณหนูว่า ไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวนี่คะ วันพูดอะไรถามอะไรก็ไม่ได้ยินวันเลยนึกว่าหัวใจของคุณหนูอยู่ที่อื่น หากหัวใจอยู่ที่อื่นป่านนี้พงษ์พิษณุเทวันไม่มีโอกาสมายืนอยู่ใกล้ๆคุณวรรณทิพย์หรอก อิดพูดพร้อมกับยิ้มทั้งปากและดวงตา ทำให้จิตใจที่ขุ่นมัวของหญิงสาวแจ่มใสขึ้น อุ๊ย วันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นค่ะ แล้วหมายความว่ายังไงล่ะครับ เขาถามเป็นเชิงเยา อืม วันไม่อยากพูดกับคุณหนูแล้วค่ะ วรรณทิพย์ทำแสนงอน อินหัวเราะเบาๆ พางรอบพินิจดูช่วงขาซึ่งพ้นจากขากางเกง ซึ่งพ้นจากกางเกงขาสั้นสีแดงสดของหญิงสาวพร้อมกับแอบคิดอย่างคนช่างสังเกตและช่างตีว่าวรรณทิพย์เป็นคนช่วงขายาวเก้งก้างและลีบเล็กหากเธอสวมกางเกงขายาวหรือสามส่วนจะเหมาะกว่าประการสำคัญก็คือวัยของวรรณทิพย์พ้นความแรกรุ่นมานานการนุ่งกางเกงขาสั้นเต่อเดินกรีดกรายไปมาอยู่ในบ้านจึงออกจะเป็นการเกินสมควรในสายตาของอิดอารัน แม้เขาจะเป็นหนุ่มสมัยใหม่และคุ้นเคยกับอารยธรรมตะวันตกมาแล้วก็ตาม ต่อจากนั้นหนุ่มสาวทั้งสองก็เดินคลอเคลียเข้าไปในห้องนั่งเล่นด้วยกัน โดยวรรณทิพย์ยังไม่ทิ้งแววงอน แต่กระนั้นเธอก็ไม่ยอมสลัดความหวานให้หมดไป อิดรู้เชิงของหญิงสาวดี ดังนั้นด้วยอารมณ์ของคนหนุ่มเขาจึงพูดขึ้นหลังจากที่ต่างฝ่ายต่างทรุดตัวลงนั่งเรียบร้อยแล้วว่า คุณวันยังไม่ได้ตอบผมเลยเมื่อครู่นี้คุณถามอะไรผม คุณนุ้ยยังต้องการทราบอยู่เหรอคะ นางสาวทูบหอมถามเสียงแจ่มใสเมื่อคิดว่า ชายหนุ่มสนใจเอาใจใส่คำพูดของเธอ ซึ่งย่อมแสดงว่าที่เขา ย่อมแสดงว่าเขาสนใจในตัวเธอด้วย หากไม่ต้องการทราบผมจะถามคุณวันทำไม เขาย้อนถามเสียงเรียบ เมื่อครู่นี้ วันถามคุณนุว่าคุณนุไปไหนมาคะ หญิงสาวตอบเสียงหวาน ถ้าเช่นนั้นผมก็ขอตอบว่าผมลงไปเดินเล่นในสวนหลังตึกมา ชายหนุ่มตอบ ด้วยใบหน้ายิ้มละไม เออ เลยพบดุจดาวที่นั่นเหรอคะ วรรณทิพย์อดเลียบเคียงถามไม่ได้ และพยายามทอดเสียงให้นุ่มนวลเมื่อเอ่ยคำว่า ดุจดาว ครับ อิดรับคำสั้นๆ คุณหนูลงไปเดินเล่นทุกเช้าเหรอคะ ครับ ผมลงไปเดินเล่นทุกเช้า ชายหนุ่มตอบตามความจริง ครั้นแล้วเขาก็รู้สึกอึดอัดใจ ไม่สบายใจ เมื่อได้ยินเสียงเสียงหญิงสาวบอกว่า ถ้าอย่างนั้น ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป วันต้องขอลงไปเดินด้วยคนนะคะ กี่คนก็ได้ เพราะทัพเทวาออกจะกว้างขวาง เขาพูดให้มันเป็นเรื่องเล่นเสีย เพื่อซ่อนความรำคาญและไม่พอใจ ที่วรรณทิพย์สร้างความไม่ปลอดโปร่งหัวใจให้เขา เพราะอิดต้องการปล่อยอารมณ์ตามลำพัง มากกว่ามีวรรณทิพย์คอยเดินตามพูดโน่นพูดนี่ให้รำคาญใจ วันทราบค่ะ ว่าทัพเทวากว้างขวางพอที่ใครๆจะเดินเล่นได้หลายๆคน แต่วันหมายถึงการเดินเป็นเพื่อนสนทนากันต่างหากนะคะ เธอชายตาตอบด้วยกริยาอันชดช้อย คุณวันจะตื่นมาทันกับเดินกับผมเหรอครับ พงษ์พิษณุปลอมถามครึ่งเล่นครึ่งจริง ด้วยเขารู้ดีว่าปกติแล้ววรรณทิพย์นอนตื่นสายเสมอ นานๆเธอจึงจะตื่นเช้าสักครั้ง อย่างเช่นเช้าวันนี้เป็นต้น โอ้ย ทำไมวันจะตื่นไม่ทันคะ ในเมื่อวันน่ะ ตื่นแต่เช้าทุกวันนี้คะ วรรณทิพย์เริ่มบอก อิดจึงได้แต่พยักหน้ารับตกลงตามคำสัญตามคำขอของหญิงสาว อิดยิ้มอยู่คนเดียว เมื่อเขาก้าวเข้าไปในห้องทำงานแล้วพบว่าบนโต๊ะเขียนหนังสือของเขา มีแจกันอันเล็กงดงาม ประดับด้วยดอกกุหลาบสวย หลากสี ส่งกลิ่นหอมระรื่นนั้น ตั้งเด่นสะดุดตา ชายหนุ่มเดาได้ทันทีว่า ผู้จัดและแอบนำมาตั้งไว้ในห้องนี้ต้องเป็นดุจดาว ฉะนั้นความเอ็นดูสงสารที่มีต่อเด็กสาวจึงเพิ่มขึ้น จนเขาต้องบอกกับตนเองอีกครั้งว่า ตราบใดที่เขายังเป็นพงษ์พิษณุเทวัน ซึ่งมีอำนาจสิทธิ์ขาดในทัพเทวา เขาก็จะพยายามช่วยเหลือดุจดาวให้มีความสุข และให้เธอมีโอกาสออกไปศึกษาแก่โลกภายนอก ไม่ช่างกักขังไว้ในภายในทัพเทวา อย่างทาสหรือซุกซ่อนไว้ให้อยู่ก้นครัว เขาจะช่วยให้ดุจดาวเป็นดวงดาวที่มีแสงสุขสกาว ส่วนมากนายอารันมักใช้เวลาอยู่ที่ห้องทำงานนี้ด้วยการช่วยคุณหลวงชำนาญนิตินัยตรวจสอบบัญชีรายจ่ายภายในทัพเทวา ทั้งที่เขาเคย ไม่เคยเรียนรู้วิชาบัญชี นอกจากนั้นหากมีเวลาว่างก็จะไปค้นหนังสือจากห้องสมุดหรืออีกนัยหนึ่งคือห้องหนังสือมาอ่าน ซึ่งความจริงจะอ่านในห้องนั้นก็ได้ แต่อิฐบอกตนเองว่าไม่ แต่อิฐบอกตนเองไม่ถูกว่าเหตุใดเขาจึงไม่ชอบอยู่ในห้องสมุด นานๆ ทั้งนี้ ก็เพราะทุกครั้งที่ก้าวเข้าไปในห้องนั้น เขาจะต้องมีจิตใจหวั่นไหว และความรู้สึกประหลาด ซึ่งเขาไม่เข้าใจ เมื่อแลเห็นภาพเขียนเท่าคนจริงของพญาพิทักษ์ภูเบศร ที่ตั้งเด่นอยู่ชิด ผนังตึกด้านในสุด อันตรงกันข้ามกับประตูที่จะเข้าไปในห้องโถงนั่นเอง ฉะนั้นจำเป็นเหลือเกินที่ทุกคนซึ่งก้าวเข้าไปในห้องจะพบภาพนั้นก่อนอื่น ภาพนั้นไม่ใช่ภาพความ ภาพนั้นไม่ใช่ภาพที่มีความน่าเกลียดน่ากลัวอะไรแม้แต่น้อย ตรงกันข้าม ภาพนั้นได้บอกถึงความสวยสง่า ภาคภูมิ ของบุรุษผู้เป็นเจ้าของภาพ แม้ในขณะนั้นเจ้าของภาพจะอยู่ในวัย ไม่เกินห้าสิบปีก็ตาม ใบหน้าของพญาพิทักษ์ภูเบศรเด่นด้วยเค้าของความคมสัน ซึ่งอิฐยอมรับว่าเขามีส่วนละม้ายแม้นท่านเป็นที่สุด และนี่เองเป็นเหตุสืบเนื่องให้เขาต้องมาเป็นพงษ์พิษณุเทวัญ พร้อมกันเขาก็มั่นใจว่าพงษ์พิษณุมีรูปร่างคล้ายๆบิดามาก ส่วนอดิเทพไม่มีความคล้ายคลึงท่านเท่าเจ้าคุณบิดานอกจากความสูง เขาเสียอีกเป็นคนอื่น แต่กลับไปเหมือนท่านเจ้าคุณมากกว่า ช่างน่าประหลาดอะไรเช่นนั้น พอทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ และนึกขึ้นได้ว่าหนังสือที่เขาไปค้นมาจากห้องสมุดนั้น อ่านหมดแล้วทุกเล่ม อิฐจัดแจงรวบรวมหนังสือเหล่านั้นไปเก็บไว้ตามเดิม เพื่อค้นหาหนังสืออื่นมาแทน วันนี้แม้นว่าอิฐพยายามที่จะทำจิตใจให้เข้มแข็ง เมื่อแลเห็นภาพของพระยาพิทักษ์ภูเบศร เขาก็ยังอดที่จะสะดุ้งขึ้นเล็กน้อย ราวกับคนขวัญอ่อนไม่ได้ ขณะที่เพ่งไป พบดวงตาของภาพนั้น เพราะดวงตาทั้งคู่ของภาพ มองดูคล้ายกับกำลังมองตรงมายังเขา อย่างเพ่งพินิจ อันเป็นประกายเศร้าอย่างประหลาด และในประกายเศร้านั้นได้แฝงแววปราณี ผสมกับความฉงนสุนเท่อะไรบางอย่างรวมอยู่ จนอิฐต้องกระซิบบอกอยู่ในใจอย่างเผลอไผลว่า ผมไม่ใช่พงษ์พิษณุบุตรชายของท่านเจ้าคุณ แต่ผมก็ขอปฏิญาณว่าผมจะรักทัพเทวาของท่าน เหมือนดังที่ท่านรัก และจะขอรักษาไว้ให้บุตรชาย ผู้ที่ท่านปรารถนาให้เขาปกป้องคุ้มครองทัพเทวาแห่งนี้ จะเป็นด้วยอุปาทานหรือดวงตาของเขาฝาดไป อิดไม่อาจรู้ได้ แต่เขารู้สึกเย็นสะท้านไปถึงขั้วหัวใจ ในเมื่อเขาได้แลเห็นไปว่ารอยยิ้มน้อยๆได้ปรากฏบนใบหน้าสง่างามของท่านเจ้าคุณ ราวกับสิ่งที่เขาแลเห็นอยู่เบื้องหน้านี้ หาใช่ภาพเขียนไม่ หากแต่เขาได้มายืนประจันหน้ากับพญาพิทักษ์ภูเบศร ประมุขของทัพเทวาอันงดงามนี้ โอ้ คุณพระ อิดอุทานในลำคอ อ๋อ คุณนุมายืนดูรูปเจ้าคุณพ่ออยู่นี้เองหรอกหรือคะ แชล่มเที่ยวเดินตามหาสแทบแย่ เสียงร้องทักของแม่แชล่มทำให้อิดมีความรู้สึกคล้ายกับเขาถูกปลุกให้ตื่นจากความฝัน ชายหนุ่มหันมายิ้มกับพี่เลี้ยงของพงษ์พิษณุอย่างอ่อนโยนและพูดว่า แชล่มน่ะเอง มีธุระอะไรเหรอจ๊ะ เมื่อครู่นี้คุณมนทการเธอโทรศัพท์มาหาค่ะ แชล่มไปหาห้องไหนก็ไม่พบคุณนุ มนทการคุณมนทการเธอเลยฝากสั่งว่ากลางวันนี้เชิญคุณนุไปทานอาหารที่มัทุกรค่ะ หากคุณนุว่าง แม่แชล่มรายงาน ขอบใจ ประเดี๋ยวคุณนุจะโทรไปตอบรับคำเชิญของคุณจันเอง ขณะที่พูด อิดก็อดจะคิดถึงนางสาวมัทุกรไม่ได้ เพราะถึงจะเข็ดขยาดความรัก และนึกถึงคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับหลวงชำนาญนิตินัย เขาก็ยังมีจิตใจอ่อนไหวทุกครั้ง เมื่ออยู่ใกล้มนทการมัทุกร ผู้งดงามจนอิดคิดว่าหากเขาอยู่ในภาพของพงษ์พิษณุเช่นนี้นานๆ วันหนึ่งเขาอาจเสียสัตย์ วันหนึ่งเขาอาจเสียสัตย์สัญญา เพราะความงดงามมีเสน่ห์ ของหญิงสาวผู้เป็นคู่หมั้นของพงษ์พิษณุ คุณนุคิดถึงท่านเจ้าคุณพ่อมากหรือ สตรีมีอายุถามเบาๆ เมื่อจบเรื่องของมนทการแล้ว จ้า คุณนุคิดถึงทั้งเจ้าคุณพ่อและคุณแม่ ชายหนุ่มรีบสมอ้างทันที แม่แชล่มมองดูภาพของพญาพิทักษ์ภูเบศรแล้ว ก็มองดูอิดสลับกันไปมา ดวงตาทั้งคู่ของหล่อน บอกความชื่นชม บูชาเมื่อพูดว่า ดูสิคะ คุณนุของแชล่ม ช่างสง่างามไม่ผิดกับเจ้าคุณพ่อเลย หากคุณนุอายุเท่าท่านในภาพ และไว้หนวดหนาๆอย่างท่าน ใครที่เคยรู้จักชอบพอกับท่าน ต้องนึกว่าคุณนุเป็นท่านทีเดียว เมื่อรุ่นรุ่นก็ไม่เหมือนท่านเท่าไหร่หรอกค่ะ แต่เดี๋ยวนี้แม้แต่ท่าเดินก็ไม่ได้ผิดเพี้ยน คุณพริมเองท่านยังออกปากกับแชล่ม คิ้วทั้งคู่ของอิฐขมวดเข้าหากัน เมื่อได้ยินคำพูดประโยคท้ายของผู้เกิดก่อน คุณนุนะหรือเดินเหมือนเจ้าคุณพ่อ เขาถามเพื่อให้แน่ใจว่าเขาไม่ได้ฟังผิดไป ก็คุณนุของแชล่มนะสิคะ คุณพริมท่านพูดกับแชล่มบ่อยๆว่า ยิ่งเป็นหนุ่มใหญ่ คุณนุก็ยิ่งเหมือนเจ้าคุณพ่อ ไม่ว่าจะเดินจะเหินหรือพูดจาอะไร เพราะฉะนั้นคุณนุถึงได้อาภัพต้องพลัดพรากจากทัพเทวาไปถึงสิบสองปี อิดไม่ได้พูดโต้ตอบ ซักถามอะไรแม่แชล่มอีก นอกจากยิ้มน้อยๆ แล้วก็เดินไปเปิดตู้หยิบหนังสือมาเล่มหนึ่ง พี่เลี้ยงของพงษ์พิษณุจึงช่วยนำหนังสือที่เขาเอามา เพื่อจะช่วยเก็บไว้ในตู้ตามเดิมและถามว่า พวกนี้คุณนุอ่านหมดแล้วเหรอคะ จ้ะ อิดรับคำสั้นๆ พร้อมกับเดินเลี่ยงออกไปจากห้องสมุดนั้น ขณะที่เดินกลับเข้ามายังห้องทำงานของเขานั้น ชายหนุ่มคิดโต้แม่แชล่มว่า ฉันจะเหมือนท่านเจ้าคุณพิทักษ์ภูเบศรได้อย่างไรแม่แชล่มจ๋า ในเมื่อฉันไม่ใช่พงษ์พิษณุเทวัน ลูกชายของท่าน ฉันไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไข จะเหมือนได้อย่างไร มันเป็นไปไม่ได้ ไม่ได้แน่นอนที่ท่านฉันจะเหมือนท่าน แม้แต่ท่วงท่าเดิน พอกลับมาถึงห้อง อิดอารันก็ทิ้งตัวลงนั่งบนเก้าอี้อย่างอ่อนแรง สมองของเขาสับสนวุ่นวายไปด้วยเรื่องที่เกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาของเขา ซึ่งน่าประหลาดที่มาละไม้แม้นพงษ์พิษณุเทวัน ทายาทหนุ่มผู้หายสาบสูญไปจากทัพเทวา อา แสนประหลาดเหลือ นอกจากเขาจะเหมือนพงษ์พิษณุแล้ว บัดนี้แม่แชล่มยังยืนยันกับเขาว่า เขาเหมือนพระยาพิทักษ์ภูเบศรราวกับคนคนเดียวกัน โดยแม่แชล่มได้เอ่ยอ้างถึงคำพูดของคุณพริมเทวันด้วยในเรื่องรูปร่างหน้าตาของเขา ซึ่งย่อมเป็นการยืนยันให้เขารู้ว่า เขาอาจเหมือนพระยาพิทักษ์ภูเบศรยิ่งกว่าพงษ์พิษณุตัวจริง เพราะคำพูดของแม่แชล่มประโยคที่ว่า ยิ่งเป็นหนุ่มใหญ่ คุณนุก็ยิ่งเหมือนเจ้าคุณพ่อ ไม่ว่าจะเดินจะเหิน หรือพูดจาอะไร ด้วยเหตุนี้กระมังทุกคนจึงเชื่อสนิทว่าเขาคือพงษ์พิษณุ โดยไม่มีใครแสดงความสงสัยเคลือบแคลงใจ เขาเองบางครั้งยังเผลอคิดด้วยว่าเขาคือพงษ์พิษณุเทวัญ นายแพทย์ประวิตรไพศาลเวชยิ้มอย่างยินดี หัวใจของเขาเต้นแรงเมื่อพบว่า เด็กสาวที่ยืนอยู่ตรงบันไดชั้นล่างสุดนั้นคือ ดุจดาวดวงจินดา ดุจดาว เขาตะโกนก้องเรียกเธออยู่ในใจ พร้อมกับรีบเปิดประตูรถ ก้าวลงมาและเดินตรงเข้าไปหาเด็กสาว ดุจดาวประนมมือขึ้นไหว้นายแพทย์หนุ่ม และยิ้มให้เขาอย่างน่ารัก ส่วนประวิตรพอเดินเข้ามาใกล้ และได้แลเห็นดุจดาวเต็มตา เขาก็มองดูเธออย่างตะลึงลาน จนเกือบจะลืมยกมือขึ้นรับไหว้ ทั้งนี้ก็เพราะเขาเพิ่งแลเห็นเด็กสาว ในคราบใหม่ วันนี้เป็นวันแรก ทั้งเป็นการแลเห็นเธออยู่ในชุดเครื่องแต่งกายอันงดงาม เพราะกำลังเตรียมตัวออกไปจากทัพเทวา เด็กสาวก้มลงมองดูตนเอง คล้ายสำรวจหาความบกพร่อง เมื่อรู้ว่าเธอถูกประวิตรมองดูอย่างเพ่งพินิจ ดังนั้นเธอจึงถามเขาอย่างซื่อๆว่า คุณหมอมองดาวคล้ายคนแปลกหน้า ดาวมีอะไรแปลกไปเหรอคะ ถูกแล้วครับ คุณดาวแปลกไป ชายหนุ่มรับคำ พร้อมกับยิ้มเก้อๆ เมื่อรู้ว่าเขาเผลอมองดูดุจดาวอย่างลืมตัว เอ๊ะ ดาวแปลกยังไงคะ ดุจดาวถามอย่างสงสัย เธอเปลี่ยนแปลงไปจนหมอจำไม่ได้ ประวิตรบอกเสียงอ่อนโยน นางสาวดุจดาวดวงจินดาหัวเราะชอบใจเบาๆ ผมของดาวสั้นไป ไม่รุงรัง แล้วก็สวมกระโปรงสวยด้วยใช่ไหมคะ เธอถามเขาอย่างเด็กๆ ครับ นายแพทย์หนุ่มรับคำสั้นๆ ทั้งที่เขาอยากจะพูดอะไรให้มากมายกว่านี้ คุณหมอประวิตรมาหาคุณวรรณทิพย์กำมังคะ วันนี้เธอไม่อยู่หรอกค่ะ ไปธุระกันหมด ทั้งคุณนายลำดวนและคุณอดิเทพด้วย เอ่อ เชิญคุณหมอในห้องรับแขกก่อนสิคะ เธอจรนัยบอกเขา และเอ่ยเชื้อเชิญอย่างอ่อนหวานเมื่อนึกขึ้นได้ ประวิตรพยักหน้ารับรู้พลางถามว่า แล้วคุณดาวล่ะครับ จะไปไหน ดาวจะไปซื้อของกับป้าแชล่มค่ะ เลยออกมารอป้าแชล่มที่หน้าตึก จะไปกันยังไงครับ ชายหนุ่มเรียกเคียงถาม เพราะเขารู้ว่าเมื่อทุกคนออกไปธุระนอกบ้านกันหมด รถสำหรับใช้ อาจไม่มีเหลือ ประเดี๋ยวเราจะไปแท็กรถแท็กซี่กันค่ะ เธอตอบตามความจริง ประวิตรจึงรีบพูดขึ้นว่า ถ้าเช่นนั้นประเดี๋ยวไปรถของหมอดีกว่าครับ คุณหมอจะมาพบใครไม่ใช่เหรอคะ คุณนายลำดวนโทรให้หมอมา แต่เมื่อไม่อยู่หมอก็ไม่จำเป็นต้องรอ ว่าแต่คุณดาวเถอะ รังเกียจหรือเปล่าหากหมอจะไปส่ง เขาถามเบาๆในตอนท้าย ดาวไม่รังเกียจหรอกค่ะ แต่รู้สึกว่ารบกวนคุณหมอประวิตรเกินไป ข้อสำคัญดาวต้องแล้วแต่ป้าแชล่มค่ะ เธอบอกเขาเสียงอ่อนหวาน ตกลง ประเดี๋ยวหมอบอกป้าแชล่มของคุณดาวเอง ประวิตรพูดด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม เป็นอันว่าวันนั้นนายแพทย์หนุ่มประจำบ้านทัพเทวา ได้มีโอกาสใกล้ชิดดุจดาว เพราะแม่แชล่มยอมรับความเอื้ออารีของเขา พร้อมกันนี้หล่อนก็เริ่มเข้าใจความรู้สึกของประวิตรที่มีต่อดุจดาวรางๆ หล่อนจึงแอบรำพึงในใจว่า คุณหมอประวิตรเป็นคนดี หากเธอรักคุณดาวดุจดาวจริง คุณดาวก็คงสบายและมีความสุขเมื่อแต่งงานกัน การกลับมาจากบ้านมัทุกร โดยได้พบและได้สนทนากับเจ้าของบ้านสาว มนทการมัทุกร ทำให้อารมณ์ของอิฐเบิกบานแจ่มใสกว่าปกติเสมอ ดังนั้นเขาจึงฮัมเพลงเบาๆ เมื่อก้าวขึ้นบันไดหน้าตึก มาชายหนุ่มก็เลยผ่านห้องรับแขกเข้าไปห้องนั่งเล่น เขาก็ได้ยินเสียงกริ่งโทรศัพท์ดังขึ้น เพราะไม่มีเด็กรับใช้อยู่ในห้อง เขาจึงปราดเข้าไปรับด้วยตนเอง ฮัลโหล ที่นั่นทัพเทวาใช่ไหมคะ พอยกหูโทรศัพท์ขึ้นแนบกับหูของเขา อิดก็ได้ยินเสียงแหลมกังวานถามมา เสียงนี้ทำให้เขาต้องขมวดคิ้วเข้าหากันอย่างครุ่นคิดอะไรบางอย่าง และตอบไปว่า ใช่ครับ ที่นี่ทัพเทวา คุณต้องการพูดกับใครไม่ทราบ เอ๊ะ นั่นใครพูดคะ ฝ่ายโน้นอุทานอย่างแปลกใจและรีบถาม พงษ์พิษณุเทวัน ขอโทษล่ะครับ คุณล่ะ เป็นใคร ต้องการพูดกับใคร อิดตอบ แล้วย้อนถามไปบ้าง ซึ่งในวินาทีต่อมา ตาของเขาก็เป็นประกายวาวโรจน์ จบบทที่สิบห้า